สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผม แล้ววันนี้นะครับ Special Content Inside the Backrooms ครับ เย้ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับผม วันที่เราจะมาประกาศผลกิจกรรม My Own Backroom ที่นิกเนี่ยได้เปิดโอกาสให้น้องๆนะครับ ได้ร่วมกันส่งผลงานแชร์ไอเดีย The Backrooms ในเวอร์ชั่นของตัวเองเข้ามาครับ ซึ่งนิกเนี่ยอยากจะบอกกับทุกคนว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันเกินความคาดหมายของนิกจริงๆครับ เพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยครับ น้องๆเนี่ยเสียสละเวลาของตัวเอง ส่งผลงานส่งไอเดียของตัวเองเข้ามาในเพจ ส่งผลงานของตัวเองเนี่ยเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ครับ ซึ่งนิกเนี่ยก็ใช้เวลาที่นานพอสมควรเลยครับ ในการที่จะอ่านผลงานของน้องๆทุกคน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเดือนที่ผ่านมาครับ จนกระทั่งมาถึงวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมานี้ แต่เอาจริงๆเนี่ยก็อ่านเรื่อยมาเลยครับ หลังจากวันนั้นเนี่ยก็มีน้องๆเนี่ยที่ยังส่งผลงานกันเข้ามาอยู่ นิกก็ทยอยอ่านไปเรื่อยๆครับ เพราะนิกเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็เห็นใจน้องๆหลายคนที่อยากจะร่วมกิจกรรมนี้ แต่ว่ามันอาจจะเลยเวลาที่กำหนดไปแล้วนิดนึง นิกก็ให้โอกาสอ่านผลงานของน้องจนกระทั่งถึงเมื่อคืนนี้เลยครับ นิกเนี่ยยอมรับว่ารู้สึกลำบากใจแล้วก็ เป็นอะไรที่ยากมากๆในการที่จะคัดเลือกผลงานของน้องให้เป็น The Winner เพราะจากกิจกรรมนี้เนี่ยมันทำให้นิกได้เรียนรู้ว่าน้องๆเด็กๆสมัยใหม่นี้เนี่ยเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ มีความคิดที่ดีมากๆ แต่เพียงแค่ว่าน้องๆเนี่ยอาจจะต้องการพื้นที่ที่สามารถปล่อยของหรือว่าแชร์ผลงานของตัวเองได้ บางคนเนี่ยมีความตั้งใจมากๆเลยครับ ส่งผลงานของตัวเองพิมพ์แยกมาเป็น document บางคนเนี่ยก็ให้คุณพ่อแปลผลงานให้ หรือว่าบางคนเนี่ยก็มี rewrite กันเข้ามาจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายครับ ซึ่งนิกเนี่ยได้อ่านทุกผลงานได้เห็นทุกความตั้งใจของน้องเนี่ยรู้สึก ประทับใจแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆครับ ในวันนี้เนี่ยนิกก็เลยจะขอเพิ่มรางวัลเข้าไปครับผม จากที่บอกว่าจะมี The Winner ที่ ได้เจ้าตุ๊กตาจระเข้ตัวนี้นะครับไปแค่คนเดียว แล้วก็อีกสองคน เอ้ยไม่ใช่ เอออีกสองแล้วก็อีกสองคนที่จะได้ผ้าปิดตาอันนี้ครับผมตอนนอนนะฮะไปนอนปิดตากันอีกสองคนเนี่ยก็จะขอเพิ่มเป็น The Winner นะครับสามคนครับผม แล้วก็อีกเจ็ดคนครับที่จะได้รับรางวัลชมเชยนะครับ ได้ผ้าปิดตานี้ไปนะฮะ และผลงานของทั้ง สิบ คนนี้นะครับนี่ก็จะขออนุญาตนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นของ The Winner ทั้ง สาม คนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ส่วนอีก เจ็ด คนที่เหลือเนี่ยนี่ก็จะทยอยทำในคลิปต่อๆไปครับ ส่วนผลงานของน้องที่เหลือที่มีความน่าสนใจนะครับนี่ก็อาจจะ inbox ไปขออนุญาตเป็นการส่วนตัวในการที่จะนำผลงานของน้องเนี่ยมาทำคลิปในครั้งต่อไป ถ้าหากว่าน้องๆเนี่ยชื่นชอบแนวทางการทำคลิปวิดีโอแบบ The Backrooms ที่เป็นเวอร์ชั่นของพวกเราเองครับ ยังไงเนี่ยฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ ถ้าหากว่าอยากเห็นรูปแบบของรายการที่เป็นแบบนี้ครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปฟังผลนะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงเกณฑ์การตัดสินสักนิดหนึ่งครับผม ต้องบอกว่าผลงานของน้องทุกคนเนี่ยมีความสร้างสรรค์กันหมดทุกคนครับ แต่มันจะมี บางคนครับที่นิกอ่านแล้วก็เดาไม่ออกว่ามันจะไปในทิศทางไหน หรือว่าอ่านไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอออยากติดตาม มันมี inspiration ที่แปลกๆ มีความคิดที่นอกกรอบ ความคิดที่ไม่เหมือนใครครับ ผลงานแบบนี้เนี่ยก็จะเป็น The Winner และนิกก็จะขอประกาศผลงานที่ได้รับรางวัลชมเชยก่อนนะครับ ซึ่งนิกเนี่ยจะขออ่านรายชื่อของเจ้าของผลงาน แล้วก็ชื่อ The Backrooms พร้อมทั้งเลเวลของทั้ง เจ็ด คนที่ได้รับรางวัลชมเชยครับผม น้องกิรณาเก็บเงิน ตังไม่ได้ตกค่ะ นี่นามสกุล เลเวล หนึ่งแปดเก้าเจ็ด Young Boys Yellow Field ทุ่งสีเหลืองของเด็กหนุ่ม Noah Dark Age ครับ เลเวล สองสองสอง The Art Gallery John Rich เลเวล หนึ่งเก้าสี่สอง Battleship ยู เอส เอส North Carolina ขีดจะงอยแยก สอง ขีดจะงอยเต้าหู้ เลเวล Look Up ขึ้นมาล่าง Zero One T Infinity Toilet Room วินิตทีทัศน์ Deeply Temple แล้วก็คนสุดท้ายครับ คนที่ เจ็ด คาเอรุโนโยฮะ กับผลงานทารานภาเย็นครับ เย้ อ่าก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลชมเชยทั้ง เจ็ด คนนี้ด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ยจะได้รับผ้าปิดตาไปนอนปิดตา <laughs> ไปนอนปิดตานอนหลับฝันดีครับผม ซึ่งอาจจะไม่ใช่ลายนี้นะ อาจจะเป็นลายคลาคลากันไปนะครับ อันนี้ก็ตามสไตล์เลยครับ เป็นแบบสุ่มครับผม เอาไปลุ้นกันเอาเองครับ ส่วนผลงานของ The Winner อีก สาม คนที่ทุกคนรอคอยครับผม นั่นก็คือ The Backrooms สาม Level นี้ครับ The Backroom Level Void Loop ผลงานของคุณเรืองฤทธิ์วงจริต Survival Difficulty Class Undetermined ลึกลับ ไร้ข้อมูลใดๆ ไม่มีเอกสารข้อมูลของ Entity ชั้นแห่งนี้ที่จริงแล้วไม่สามารถจัดอยู่ในชั้นใดได้เลย และจริงๆ ก็มีข้อมูลมากพอที่จะสามารถจัดทำเอกสารได้ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างจึงจำเป็นต้องจัดให้อยู่ในคลาสดังกล่าว ขนาดของพื้นที่นี้จากการตรวจสอบด้วยคลื่นวิทยุแล้วก็การสั่นสะเทือน มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่พื้นที่เดียว ชั้นนี้จะถูกแบ่งออกเป็นห้องย่อยๆ ซึ่งถูกเรียกว่า orbital จำนวนชั้นมีมากประมาณการได้ยาก แต่เพราะว่ามีการแบ่งห้องออกมาเรื่อยๆ แบบการแบ่งเซลล์ทำให้ห้องบางห้องนั้นก็สามารถสลายตัวไปได้แบบเซลล์เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับห้องแต่ละห้องนั้นก็สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ในรูปแบบเดียวกับเซลล์ ลักษณะของชั้นนี้เนี่ยจะไม่สามารถระบุได้ตายตัวครับ มันจะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แต่จากข้อมูลของการสัมภาษณ์ของบุคคลที่เคยเข้าไปในนั้นเนี่ยบอกว่ามันมีลักษณะแบบเดียวกันกับใน front room ครับ ที่สำคัญเนี่ยจะมีมนุษย์อยู่ด้วยในนั้นครับ แต่ว่ามันจะเป็นในช่วงเวลาที่มันเคยผ่านมาแล้ว แล้วก็ไม่สามารถใช้เครื่องมือสื่อสารใดๆได้เลย รวมถึงการบันทึกภาพแล้วก็การอัดเสียง คุณจะตื่นนอนบนเตียงที่คุณคุ้นเคยครับ แล้วก็จะมีเสียงของคนที่คุณรักที่ตายไปแล้วมาปลุกคุณ และการใช้ชีวิตของคุณก็จะเหมือนกับกิจวัตรประจำวันที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ความสุขแล้วก็ความคิดถึงความอบอุ่นของคุณนั้นก็จะหลั่งไหลมาแบบไม่หยุดหย่อน คนทุกคนที่คุณเดินผ่านนั้นก็จะมีจิตใจมีความรู้สึกที่เหมือนกับมนุษย์ทุกอย่าง แต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีความผิดปกติบ้างเล็กน้อยครับ คุณจะมีปืนลูกโม่ที่มีกระสุนเพียงแค่หนึ่งนัด ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่สนใจว่ามีมันไว้เพื่อทำอะไร ซึ่งคุณก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสิ่งที่น่ากลัวก็จะเกิดขึ้นครับ เมื่อคนที่คุณรักนั้นก็จะตายไปในแบบอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ในแบบที่คุณเนี่ยไม่ทันตั้งตัวครับ หลังจากนั้นเนี่ยภาพก็จะกลายเป็นสีขาวโพลน และคุณก็จะตื่นขึ้นมาบนเตียงของคุณครับ หลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นก็จะวนกลับขึ้นมาใหม่ เหมือนกับเป็นการวนลูปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณอาจจะเริ่มรู้แล้วว่าอะไรที่มันจะกำลังเกิดขึ้น แต่ว่าคุณนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยครับ คุณจะเห็นคนที่คุณรักนั้นตายแล้วตายอีกวนลูปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็จะมีชายชุดดำคนหนึ่งที่จะเดินมาตอกย้ำความผิดพลาดที่คุณเคยทำในอดีต คุณไม่สามารถหนีพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้า หรือบางทีอาจจะเป็นบ้าไปเลยก็ได้ มาดู Entity กันบ้างครับ Entity ที่อยู่ในชั้นนี้เนี่ยมี Entity เฉพาะ สอง ตัวเท่านั้น ตัวแรกคือ The Man ครับ เขาบอกว่าเป็นชายสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร รูปร่างดี หน้าตาดี แล้วก็มักจะใส่เสื้อสีดำ กางเกงสีดำ เขามักจะปรากฏตัวในช่วงเวลาที่กำลังจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น จุดประสงค์ของมันเนี่ยไม่แน่ชัด แต่สิ่งที่เขามักจะทำเสมอก็คือการพูดตอกย้ำจิตใจของผู้ที่หลงเข้าไปครับ แล้วก็พยายามโน้มน้าวให้คุณเนี่ยฆ่าตัวตาย แต่ว่าเขาจะไม่ทำร้ายคนที่เข้ามาด้วยตัวเองอย่างแน่นอน ตัวที่สองคือ The Old Man ครับ เขาเป็นชายชราที่ใส่เสื้อสีขาว นั่งอยู่บนเก้าอี้โยก ไม่ทำร้ายคนที่เข้ามาแล้วก็เป็นผู้ที่ให้ทางออกกับผู้ที่หลงทาง ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มากพอ สิ่งของพิเศษที่จะพบได้ในที่แห่งนี้ก็คือ หนึ่ง ปืนลูกโม่เป็นของที่มีติดตัวของคุณไว้ตั้งแต่เริ่ม มีกระสุนเพียงแค่นัดเดียวแล้วก็ไม่รู้จุดประสงค์ที่แน่นอนว่ามีเอาไว้ทำไม สอง คืออัลบั้มรูปภาพที่ไม่มีภาพข้างใน มีติดตัวคุณไว้เช่นกันในตอนเริ่มต้น ซึ่งก็ไม่รู้จุดประสงค์ที่แน่นอนครับ การเข้าออกในชั้นนี้นั้น การเข้าไปในชั้นนี้แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีทางเข้าที่แน่นอนครับ นอกจากการสุ่ม คุณเนี่ยอาจจะหลุดเข้าไปโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจก็ได้ แต่ส่วนมากคนที่เข้าไปนั้นมักจะเป็นคนที่มีปมในอดีต มีปมในจิตใจ การออกจากชั้นนี้นั้น ถ้าหากคุณคิดว่าการใช้ปืนที่มีกระสุนเพียงนัดเดียว ในการฆ่าตัวตายเพื่อจะออกจากเลเวลนี้นั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ คุณจะติดอยู่ในลูปแห่งนี้ตลอดไป พร้อมกับอาการบาดเจ็บที่คุณได้รับจากการยิงปืน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคำแนะนำว่าอย่าทำแบบนั้นดีกว่าครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือการยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับวนลูปแบบนี้ คุณต้องสำนึกผิดแล้วก็ปล่อยวาง หรือเมื่อคุณทำได้แล้วภาพก็จะตัดไปสู่พื้นผิวน้ำที่ไกลสุดลูกหูลูกตา ข้างหน้าของคุณเนี่ยก็จะมี The Old Man ที่กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกชายชราเนี่ยจะเรียกคุณให้มานั่งแล้วก็พูดคุยกับคุณครับ เขาจะถามคุณในสิ่งต่างๆ รวมไปถึงการสำนึกผิดของคุณ และสิ่งที่คุณต้องทำนั่นก็คือการพูดความจริงกับเขา ถ้าหากว่าคุณโกหก ชายชราก็จะบอกลาคุณไป และคุณก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้ออกไปข้างนอกอีก แต่ถ้าหากว่าคุณทำถูกต้องทำสำเร็จ ภาพก็จะตัดไปครับ คุณจะตื่นขึ้นมาบนเตียงที่เชื่อกันว่ามันเป็น front room ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณได้กลับออกมาสู่โลกปัจจุบันแล้วนั่นเองครับ แต่มีคำเตือนว่าถ้าหากคุณทำอันตรายกับ The Man ชายชุดดำจะโกรธมาก เขาจะสาปแช่งคุณแล้วก็จะส่งคุณไปยังเลเวลที่อันตรายกว่า และที่ร้ายไปกว่านั้นเนี่ยเขาอาจจะตอบแทนคุณด้วยการใช้ที่ถ่วงขา ที่หนักถึง สิบ กิโล แล้วก็ถ่วงขาของคุณไว้แบบนั้นโดยที่คุณไม่สามารถเอามันออกไปได้ครับ เลเวล สองห้าสี่ศูนย์ The Slum ผลงานของคิสึเนะ เลเวล สองห้าสี่ศูนย์ The Slum Survival Difficulty Class ทู Unsafe Secure Low Entity Count รูปแบบของที่แห่งนี้เหมือนกับเขตชุมชนแออัดหรือที่เรียกว่าสลัม ที่สามารถพบเห็นได้ในแถบประเทศโลกที่ สาม บ้านเรือนเก่าๆที่สร้างจากไม้นั้นดูทรุดโทรมและพร้อมที่จะถล่มได้ทุกเมื่อ ถูกสร้างทับกับคลองระบายน้ำที่สกปรกที่ไหลอยู่ด้านล่างของบ้านเรือน และทางเดินที่ทำด้วยไม้ บริเวณรอบๆเนี่ยให้จินตนาการนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถมองเห็นกองขยะเศษไม้ที่ทับถมกันส่งกลิ่นเหม็นเน่า ควบคู่ไปกับกลิ่นของน้ำที่เน่าเสีย ว่ากันว่าหากคุณสูดดมเข้าไปเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ยอาจจะทำให้คุณป่วย แล้วก็ติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจ ดังนั้นเนี่ยจึงมีคำแนะนำให้คุณใส่หน้ากากป้องกันแก๊สพิษในระหว่างที่เดินสำรวจด้วยครับ คุณสามารถเข้าไปในตัวบ้านเรือนต่างๆ ได้ผ่านทางหน้าต่างเท่านั้น แต่จงระวังไว้เสมอว่าภายในบ้านนั้นอาจจะมีบางสิ่งที่คอยต้อนรับคุณอยู่ครับ เพราะว่าภายในนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความมืดสนิท ทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะพกแหล่งกำเนิดไฟ เช่นพวกไฟฉายหรือว่าเทียนไขเข้าไปด้วย และถ้าหากว่าคุณโชคดีเนี่ยในบ้านเหล่านั้นคุณอาจจะพบกับสิ่งของที่จำเป็นครับ เช่น น้ำดื่มขนมขบเคี้ยว แต่ถ้าหากว่าคุณโชคร้ายเนี่ยคุณอาจจะพบกับฝูงแมลงสาบที่มีขนาดตัวใหญ่เท่ากับสุนัขที่มันพร้อมจะฉีกคุณให้กลายเป็นชิ้นๆได้เลยครับ นอกจากบ้านเรือนที่ทำจากไม้เนี่ยคุณยังสามารถเดินทางไปตามทางเดิน ที่เป็นไม้ที่สร้างทับกับคลองระบายน้ำด้านล่าง ไม่สามารถบอกระดับความลึกของแม่น้ำนั้นได้ แต่เชื่อว่าคงไม่มีใครที่อยากจะจุ่มเท้าลงไปครับ เพราะว่าน้ำที่แหล่งน้ำนั้นน่ะมันมีฤทธิ์เป็นกรดที่กัดกร่อน แม้แต่เสื้อผ้าหรือว่าเนื้อเยื่อของมนุษย์ ซึ่งจะทำให้มีอาการปวดแสบปวดร้อนแล้วก็ติดเชื้อ จนอาจจะเสียชีวิตได้หลังจากที่สัมผัสกับน้ำในเวลา สี่ ชั่วโมงครับ การเดินไปตามทางเดินนั้นจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ก็ต้องระวังครับ เพราะว่าทุกย่างก้าวนั้น คุณอย่าลืมว่าแผ่นไม้ที่ใช้สำหรับทำทางเดินนั้น มันผุ คุณเนี่ยอาจจะตกลงไปในคลองที่อันตรายนั้นได้ตลอดเวลาครับ เลเวลแห่งนี้เนี่ยมีช่วงเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนที่เท่ากันครับช่วงเวลากลางวันนั้นเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเดินสำรวจ แต่ถ้าตกกลางคืนนั้นก็ควรที่จะหาแหล่งกำเนิดไฟไว้ เพราะว่ามันเป็นเวลาที่ฝูงแมลงสาบที่ตัวใหญ่เท่าสุนัขเนี่ยออกหากิน มีเพียงบ้านหลังเดียวครับที่จะมีแสงไฟลอดออกมาจากบ้านหลังนั้น นั่นคือบ้านของ Entity ที่มีชื่อว่า Old Lady หรือว่าเธอมีชื่อเป็นภาษาไทยว่ายายวันครับ ยายวันเนี่ยจะต้อนรับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับนักเดินทางทุกคน โดยการหุงข้าวสวยในหม้อเตาถ่านที่ส่งกลิ่นหอมอบอวนไปทั่วทั้งห้องภายในบ้าน พร้อมทั้งเตรียมอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาทูของโปรดของนิกเลยครับ ผักสดหรือว่าผักลวกต่างๆ ที่สามารถทำให้คุณนั้นได้เติมพลังงาน เพื่อเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะต้องเดินทางต่อ ลักษณะของยายวัน Entity ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหญิงชราที่สวมเสื้อผ้าลายดอกพร้อมกับผ้าถุง ยายวันนั้นถือว่าเป็น Entity ที่เป็นมิตรมาก พร้อมที่จะดูแลต้อนรับนักเดินทางทุกคนด้วยความอบอุ่น แต่ถ้าหากว่านักเดินทางคนไหนที่มีความก้าวร้าวแล้วก็หยาบคายกับยายวันเนี่ย ยายวันก็พร้อมที่จะสั่งสอนคุณด้วยสากกระเบือครับ มีกลุ่มคนที่อาศัยอยู่กับยายวันที่บ้านครับ โดยกลุ่มคนพวกนั้นเนี่ยเรียกตัวเองว่าหลานยายวัน มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ แปด คน ซึ่งพวกเขาเองเนี่ยก็จะคอยช่วยเหลือนักเดินทางเช่นกัน กิจวัตรประจำวันของพวกเขานั่นก็คือ การช่วยยายวันเตรียมอาหารแล้วก็การกำจัดฝูงแมลงสาบ เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับที่เลเวลนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยกลิ่นที่เน่าเหม็น แต่ว่าสำหรับบ้านของยายวันนั้น กลับไม่มีกลิ่นพวกนี้เลยครับ คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้อย่างสบาย โดยมีเงื่อนไขแค่ว่าช่วยยายวันทำงานเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าใครที่อยากเข้าไปที่เลเวลนี้ครับ คุณสามารถเข้ามาได้ยังเลเวล สองห้าสี่ศูนย์ โดยการหาร้านหนังสือในเลเวล สิบเอ็ด โดยคุณต้องมองหาหนังสือที่มีชื่อว่าประวัติศาสตร์กรุงเทพมหานคร โดยการเปิดไปยังหน้าที่มีหัวข้อที่เกี่ยวกับเหตุการณ์วิกฤตต้มยำกุ้ง มันจะมีรูปภาพที่เป็นชุมชนแออัดอยู่ครับ ให้คุณจ้องไปที่ภาพนั้นแล้วก็ตั้งสติให้ดีครับ คุณจะได้มาโผล่ที่ทางเดินไม้ที่เลเวล สองห้าสี่ศูนย์ ส่วนวิธีการออกครับผม ถ้าหากว่าคุณอยากจะออกจากที่นี่ให้ทำการ noclip ผ่านเสาอากาศบนหลังคาบ้านสักหลังหนึ่ง ซึ่งมันจะนำคุณไปยังเลเวลอื่นแบบสุ่ม หรือใช้วิธีการบอกลายายวันครับยายวันเนี่ยจะมอบพิมเสนน้ำให้กับคุณหนึ่งขวด ให้คุณทำการสูดดมพิมเสนน้ำนั้นแล้วก็หลับตาลง คุณจะมีโอกาสไปโผล่ในห้องโถงของเลเวล ห้า หรือว่ากลางถนนของเลเวล สิบเอ็ด ซึ่งคุณกิสเน่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจจากเลเวลนี้มาจากชุมชนแออัดที่อยู่ใกล้คลองระบายน้ำในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเลขเลเวล สองห้าสี่ศูนย์ ก็เป็นปีพศสองห้าสี่ศูนย์ เป็นปีที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตต้มยำกุ้งครับ The Backroom Level There is Lost and Found ผลงานของน้องนาตาชา Lost and Found Survival Difficulty Class หนึ่งจุดห้า อันตรายเล็กน้อย มั่นคง จำนวน Entity ต่ำ คุณเคยทำของตกแล้วพอจะก้มลงไปเก็บก็พบว่ามันหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ไหม คุณเคยหาของที่แน่ใจว่าไม่เคยนำออกจากห้องของคุณหรือบ้านของคุณ แต่ไม่ว่าจะพลิกบ้านหายังไงก็หาไม่เจอไหม คุณคิดว่ามีแค่คนหรือเปล่าที่สามารถ noclip เข้าไปใน The Backrooms ได้ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณคิดผิด เลเวลนี้เนี่ยเป็นเขาวงกตที่เป็นโถงทางเดินที่กว้างประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณผนังเนี่ยจะมืดมีเพียงไฟดวงเล็กๆที่ส่องตามทางเดิน ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถมองเห็นสิ่งของต่างๆที่มันกระจัดกระจายอยู่บนพื้นไม้สีแดง ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ยางลบ กระเป๋าสตางค์ พ็อกเก็ตบุ๊ก ของใช้เล็กๆกระจุกกระจิกมากมาย ที่มันร่วงหล่นลงมาจาก The Front Room หรือว่า The Back Room ครับ ซึ่งของทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นของชิ้นเล็กๆที่มันลอดหูลอดตาได้ง่าย บางส่วนของด่านนี้เนี่ยก็จะมีชั้นวางที่เต็มไปด้วยกล่องเก็บของ ซึ่งถูกจัดแยกประเภทเอาไว้ มันวางอยู่อย่างประปรายเป็นจุดๆครับ ในบรรดาของเหล่านี้นั้นก็อาจจะมีของของคุณที่เคยทำหายไปอย่างไร้ร่องรอย ลองตามหาดูสิครับ Entity ที่นี่ก็คือ The Keeper ครับ เขาเป็น Entity ที่คอยดูแลของที่หายภายในด่านนี้ ลักษณะของเขาจะเป็นแว่นขยายขนาดใหญ่ ใส่หมวกเจ้าหน้าที่แล้วก็ผ้าคลุมไหล่สีกรมท่า มีแขนเหล็กที่ยื่นออกมาจากผ้าคลุม ซึ่งตรงปลายก็เป็นคีมคีบ เพื่อคีบของที่หล่นลงมาจากเพดานเรื่อยๆ คีบใส่กระเป๋าแล้วก็สะพายพาดไหล่ เมื่อเต็มแล้วก็จะนำไปแยกใส่กล่องบนชั้นวางครับ ก่อนที่จะลาดตระเวนต่อไปเรื่อยๆ ปกติเนี่ยเขาจะเป็นมิตร ถึงแม้พบคุณเขาก็จะไม่ทำอันตรายใดๆ เพียงแค่เข้ามาสำรวจว่าคุณนั้นเป็นสิ่งของประเภทไหน หรือเมื่อเขาพบว่าคุณไม่ใช่สิ่งของเขาก็จะจากไป แต่ถ้าหากว่าคุณทำให้ The Keeper โกรธนั้น คุณจะถูกจับเหวี่ยงชนกำแพง จนทำให้คุณนั้น no clip ไปยังเลเวลอื่น ข้อควรระวังของด่านนี้ครับ ในระหว่างที่คุณกำลังสำรวจด่านนี้ หรือว่าค้นหาข้าวของของคุณเองเนี่ยก็ให้ระวังของชิ้นอื่น ๆ ที่มันอาจจะหล่นลงมาจากเพดาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งของแหลมคมครับ ว่ากันว่าของหายปริศนานั้นมันมาจากทั่วโลกรวมถึงใน The Backrooms ด่านต่าง ๆ แล้วก็บนพื้นที่อาจจะมีข้าวของที่ระเกะระกะ เวลาเดินเนี่ยก็ต้องระวังครับ อาจจะไปเหยียบกับของมีคม หรือว่าอาจจะลื่นล้มได้ สิ่งสำคัญก็คือคุณจะหยิบได้แค่ของที่ตกอยู่บนพื้น หรือว่าของที่อยู่ในกล่องที่สูญหายเท่านั้น หากคุณเข้าไปหยิบของจาก The Keeper หรือพยายามทำร้าย The Keeper เนี่ย คุณจะถูกเหวี่ยง no clip ทันทีครับ และสิ่งสุดท้ายครับที่ต้องระวังมากที่สุดนั่นก็คือ การหยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองออกไปจากที่นี่จะทำให้คุณไม่สามารถออกจากเลเวลนี้ได้ ไม่มีอาณานิคมในด่านนี้ครับ ส่วนการวิธีการเข้ามานั้น หลายๆคนที่ทำของหายเนี่ยก็อาจจะอยากเข้าไปหาสิ่งของของตัวเองใช่ไหมครับ คุณต้องสัมผัสกับของที่คุณจำได้ว่าเคยทำหายแล้วก็คิดถึงมันในเลเวล สิบแปด มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะสามารถ no clip เข้ามายังด่านนี้ได้ ถ้าหากคุณนึกได้ว่ามีของติดตัวบางอย่างที่หายไประหว่างที่กำลังทำการสำรวจด่านต่างๆ อยู่ และมีโอกาสที่คุณจะสามารถ no clip เข้ามาในด่านนี้ได้โดยตรงจาก front room ครับ ถ้าหากว่าคุณบังเอิญไป no clip ในจุดที่ของชิ้นนั้นเนี่ยมันหลุดหายเข้ามาในเลเวลนี้ทันทีครับ ทางออกนั้นถ้าหากว่าคุณเก็บของของคุณจากในด่านนี้จนรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ติดค้าง คุณจะถูก no clip ออกจากด่านนี้ หรือสามารถออกตรงประตูทางออกได้ถ้าหากว่าอยู่ใกล้ แต่อย่าลืมนะครับว่าต้องไม่มีของชิ้นอื่นที่ไม่ใช่ของคุณปะปนมาด้วยแม้แต่ชิ้นเดียวครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็อาจจะต้องทำให้ The Keeper โกรธครับ เพราะว่าเขาจะเหวี่ยงคุณ no clip ไปที่เลเวลอื่น ซึ่งไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะไปในเลเวลที่ปลอดภัยครับ เย้ และนี่ก็คือน้องๆ สาม คนที่เป็น The Winner ครับผม ซึ่งผลงานของน้องๆสามคนนั้นก็เป็นผลงานที่ในส่วนตัวของนิกเนี่ยคิดว่าเป็นผลงานที่สร้างสรรค์ มีความคิดที่นอกกรอบ แล้วก็อ่านแล้วเนี่ยสนุกมากๆเลยครับ ส่วนน้องๆคนอื่นเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าผลงานของน้องเนี่ยก็เป็นผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นผลงานที่อ่านแล้วสนุกมากเช่นกันครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใส่ความสนุกความหลากหลายลงไปในผลงานด้วยสำหรับน้องๆที่ได้รับรางวัลทั้ง สิบ คนนะครับ เดี๋ยวนิกจะทยอย inbox ไปถามที่อยู่เพื่อ confirm แล้วก็ส่งของรางวัลให้นะครับ ยังไงก็ รอการ inbox จากทางทีมงานหรือว่าจากทางนิกด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ส่งผลงานกันเข้ามาครับผม ส่วนกิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็จะจัดอีกในโอกาสถัดไปครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้นิกคงต้องขอลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ